เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival กับซีรีส์ Primal fear นะครับผมกับเกาะคริสตัลนะครับขายเยอะมากเลย คนนี้เนื้อหมดยังเนี่ยโอเคเนื้อยังมีอยู่นะครับ ยังยำกันเรื่อยๆเลยเอ้ยไม่ใช่ยังกินกันเรื่อยๆนะครับเอาเลยนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะไปจับสัตว์กันนะครับผมสัตว์ที่เราจะจับก็คือเป็นสัตว์ประเภท Apex แล้วนะครับผมเราจะข้ามขั้นกันแล้วนะครับกำลังจะปีนเกลียวกันแล้วเอาล่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมวิธีการในการ craft นะผมได้ craft เอาไว้แล้วนะอยู่ไหนนะน่าจะอยู่ในนี้นะครับผม kibble นี่ครับผม Apex 5ตัวนะครับ ดูซิว่าเราจะสามารถ craft ได้อีกไหม อึ๊บ craft อีกอุ้ยเดิน13 อันน่ะหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย generic artifact เนี่ยผมอยากรู้มากเลยจะเอาจากไหนดีนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมว่ามันต้องไปตีตัวไหนถึงจะได้ artifact มา อ๋อมันมี slot artifact นะครับผม ซึ่งเราไปตีตัวนั้นเนี่ยเราจะได้ artifact มานะฮะแต่เลือดมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมซึ่งสัตว์บ้านเราเนี่ยตีไม่ไหวแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นพวก special นะครับผม Apex เรามาดู Apex กันนะครับผมว่าเรามีตัวอะไรกันบ้างนะอุ้ย Apex Dragon มีป่ะเอ้ยมีด้วยโอ้โหนี่มันอันนี้น่าจะเป็นพวกบอสนะฮะอันนี้ก็บอสเหมือนกันผมว่าล่ะ Apex อาจารย์มันไข่ป่ะอันไม่มีเกิดไม่มีเกิด บาซิลิส เอาละปะเราไปจับ Fire Wyvern กันดีกว่านะครับผมแล้วก็ Lightning Wyvern ทั้ง2ตัวเลยอันนี้ผมได้เพิ่ม mod Advanced Defending มานะครับผม ไหนเรามาดูซิ ซึ่งจะมีตัวป้อมปืนที่เรียกได้ว่าโคตรโกงนะครับผมโคตรโหดโคตรเท่โคตรระเบิดเลย เรามาดูกันนะฮะจะเป็นยังไง Turret เนี่ยครับผมนี่เลย ต้องการ Auto Turret นะครับผม6อัน Cement Electric Element Metal Ingot แล้วก็ Primer นะฮะ โอเคนะผมไว้ว่างๆเราค่อยทำแล้วกันนะว่าเดี๋ยวเราจะไปกับ Electric นะครับผมตัวนี้เลยไปเลยนะครับผมไป let's go ตัวนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นรังของ Wyvern นะครับผมโอ้ย Chaos Dodo Wyvern เลย โอ้ มันมี Neurotic ด้วย ครับเราจะรีบไปรีบกลับแล้วกัน สามารถยิงมันตัวได้เลยปะไม่ได้ มานี่มานี่อึ๊บมาตามมา เฮ้ย Neurotic ก็ตามมาเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน จุดยิงตรงนี้ แกมมา ถามอุ๊ย เดี๋ยวผมหาจังหวะที่ดีก่อนนะฮะ ไอ้ Neurotic ก็ตามมาเหมือนกันนะเนี่ย มันอันตรายมันอันตรายเข้าใจไหม ค่าสลบเท่าไหร่ 17,000 ได้เลย พาสซีฟไว้ก่อน ล่วง โดนไหมโดน ล่วงเลย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมเตรียมหนีเลยดีกว่า ยา อุ้ยเรากินยาสลบทำไม เดี๋ยวผมรีบให้รีบไปเลย เร็วเร็วเร็วเราจะรีบเก็บนะครับผม นั่นสปิริต ไม่ไหวเอาเหมือนกันนะ ตื่นเร็วๆตื่นเร็วๆ เร็วพี่กลัว ตื่นเร็วๆน้องน้องรีบๆกิน น้องอย่าเล่นตัว เอาตัวผู้อีกต่างหาก ไม่อยากได้ตัวผู้เลย ไม่ตาย ผมขอตัวเมีย เมียตัวผู้น่ะ ขอค่ายหมดเลยแล้วกันในพวกตัวผู้น่ะ มันก็จะมีเอเปกหมาป่าด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าพวกนี้มันไข่ได้หรือเปล่าผมว่าคงไม่แหละ เอเปกสไปโนเหรอ เฮ้ยมันสามารถปล่อยพลังและฆ่าไพมอลคาโน่ได้ปะ ปล่อยพลังเนี่ยตรงหัวมัน เฮ้ยเฮ้ย พอสู้ได้อยู่หรือเปล่า ดู เฮ้ยพอได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะต่อไปเรื่อยๆเลย ดูความโกง นี่ไงนี่ไง ตายตายตาย ไหนไหนไหน ตายดีตายดีโดนปะ ยอมไปนู่นแล้ว นั่น บ้าบอฆ่าได้ด้วยเว้ย ตัวผมอย่างโกงอ่ะ มาแล้วโลจ่าพี่มาแล้วโอ้มีอัลฟาด้วยนี่ นี่ก็อัลฟาเหมือนกัน อันนี้ตัวธรรมดา โอ้ยโอ้ตัวนี้อัลฟา อัลฟาลูกขนุน ล่วง นี่ล่วงไปดี คู่ไปเลย หุ้ยมันคำรามแล้วเรากระเด็นด้วย โคตรเฟี้ยวโคตรเท่ เฮ้ยอะไร ไม่เฮ้ย อย่าเดี๋ยวสลบ เดี๋ยวเรามาฆ่าตัวเล็กข้างๆก่อน เอ้านั่น Apex Griffin แต่ Electric เราโหดกว่าไม่เป็นไร เฮ้ยโจมตี300,000เลยเหรอ รู้สึกว่าไอ้ mod แบบนี้เนี่ยเวลาเรายิ่งเจอตัวโหด damage เราจะยิ่งลดนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจับตัวนี้ทิ้งไว้นะครับผมเดี๋ยวกลับมาแล้วเราไปดูตัวอื่นกัน แล้วเดี๋ยวผมว่าผมฆ่ากิฟฟินก่อนนะครับผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวมัน จะฆ่าไดโนเสาร์ผม เอามันตีอยู่กับไอ้นี่นี่หว่า เอฟเฟกต์เหรอเอฟเฟกต์เหรอโดน ตายด้วยตายคู่ไปเถอะเฮ้ยบ้าบอตรงนี้เหล็กเยอะมาก ขออนุญาตนะครับ โดเหล็กหน่อย เราสร้างแท่นวาร์ปตรงนี้ดีไหมรู้สึกว่าของเยอะมากเลยคราฟได้ปะ ไม่ได้ไม่มีของอโลของเราอยู่นี่ โดน ไม่ดีโดนไม่ดี เฮ้ย เหี้ยละ เหี้ยละ เฮ้ยเอ้ย ล่วงครับ โอเคจับทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ไปดูตัวด้านบนภูเขากัน นะเพื่อความชัวร์นะต้องเคลียร์ สิ่งไม่ดีแถวนี้ออกไปให้หมดก่อน เฮ้ยนี่อ้าวหมาป่าอะไรอ่ะ ไอ้เดินภูเขาอีกตัวหนึ่ง โอ้ยโอเมก้าเลยเหรออันนี้โอเมก้าอะไรอ่ะ โอ้ยอโลเมก้าเว้ย อ้าวแล้วนะโอ้ย เอาละเอาละ เฮ้ยหืม หลบได้ โคตรโหดโคตรเท่ ล่วงสอง มีล่วงไหม อาย โดนปะ ยิงสุ่มๆไปเผื่อโดน ไม่โดนไม่เป็นไร โอเคตัวนี้เราก็ปล่อยไปนะครับผมไปเอาอีกตัวดีกว่านะ อันตรายเหลือเกินเอ้า โอ้โหเสียดายมากอ๋ออัลฟานึกว่า Apex ถ้า Apex นี่เสียดายละ เป็นกริฟฟินนะครับผม โอเมก้า เสียวมากเลย ไม่เป็นไรหรอก แต่ฆ่าทิ้งไว้ก็ดีกว่านะ วันนี้ยังไม่ค่อยโหดนะครับผม ตื่นแล้ว เข้ากระเป๋าพี่เลยครับน้อง มีไข่ไหมไม่มี เดี๋ยวผมวาร์ปกลับตรงนี้นะครับผมแล้วเราจะมาทำแท่นวาร์ปกันนั่นเองนะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นแหล่งเหล็กเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อมจะดีซะด้วย ไปกลับบ้าน เอาล่ะ ผมไม่รู้ว่า Apex Allosaur นี่มันจะไข่หรือเปล่า อย่างนี้เลย โอกาสที่ขี่ วัตถุดิบเลือดต่างๆนี่เราเอาไปเก็บให้หมดเลยนะฮะถ้าไม่ไข่เดี๋ยวเราจะไปจับตัวผู้มาอีกตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวผู้จะเกิดหรือเปล่านะดิ เอาล่ะเอาล่ะไม่เป็นไร เรามาดูกันดีกว่านะครับผมมันจะไข่เราหรือเปล่า ไข่นะครับผมคำตอบคือไข่นั่นเองนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องไปจับตัวผู้มาเพิ่มนะครับ แต่ปัญหาคือตัวผู้นี่สิเราจะ หาจากไหนครับมันไม่เกิด ผมว่าชุดเกราะที่เราสวมใส่เนี่ยก็ควรเปลี่ยนเป็นยุค Apex นะครับผมนี่มันยุค Apex แล้วก็ เปลี่ยนใส่ชุดเป็นยุค Apex ไปเลยเซ่นะครับเราได้วัตถุดิบมาเยอะนะ โอเคนะผมนี่เลย โอ้ Jesus Christ แล้วก็ในเรื่องของ structure crafting นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนด้วย crafting ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ craft ป้อมปืนนะฮะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสร็จ part ไหนเหมือนกันนะ แต่ก็มีไว้ดีกว่านะครับ โอ้เราอยากจะไปเก็บน้ำมันเหมือนกันนะเราขาดน้ำมัน ต้องลงไปใต้ทะเลนะครับผม เอ้ย ทำไม คำพูดมันสั้นๆนะครับ ผมใช้ครับได้เปลืองมากเลยเนี่ย เอาล่ะที่เหลือเหรอก็ทิ้งไปเลยนะครับ นี่ไงป้อมปืน auto turret craft ได้เลยป่ะอ้าว craft ได้เลย แล้วก็ craft มาเก็บไว้ก่อน เอาละเอาละเอาละ แท่น warp เราก็ตั้งไว้เลย เปลี่ยนเป็นคำว่า resource นะผม RE นะครับผมย่อมาจากคำว่า resource ทรัพยากรนั่นเอง เรามาดูอันโลเราสิ ตื่นแล้วหนึ่งตัว มาเลย เก็บไป แล้วก็ไปเก็บอีกตัวหนึ่ง โอเคไป มาสองตัวที่เหลือนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตัวผู้เราจะรอมันเกิดนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดจังหวะไหนเหมือนกันนี่ดู อย่างเฟี้ยวเลี้ยวขวาเลยอะ ก็เดี๋ยวต้องรอตัวผู้นะครับจริงๆด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไปเดี๋ยวเรารอเกิดสักพักเลย ลืมไปว่าไดโลมันก็ขายได้แต่ค่อนข้างที่จะไข่ช้ามั้งผมสาวว่าเดี๋ยวผมไปจับมาหลายๆตัวเลยกันเอางี้เดี๋ยวขออนุญาตไปไล่จับก่อนนะครับผม เฮ้ย บินมาเจอ artifact โดยบังเอิญ นี่ แอดมาเลย ไดโลเรานะผมตัวผู้มาเลยหนึ่งตัวมีตัวเมียตัวเมียตัวเมียแล้วก็ตัวเมียอีกตัวหนึ่งอ้าวมีตัวนึงแล้วก็ตัวเมียตัวท้าย ไดโนเสาร์ PVP เราก็ต้องใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับผม จะได้ช่วยเราต่อสู้นะ ผมว่าพวกนี้คงไข่กันเองแหละมั้งนะครับผมก็รอเวลาให้มันไข่แล้วกันก็น่าจะเหมือนไอ้พวกนกพวกนี้นะครับผมไข่ไม่อยู่เลย ครับรอเวลาไป ทำไมพวกเองไม่ฟักกัน ทำไมตัวผู้มันฝอหรือไง ดูเหมือนว่า electric กับ electric มันจะอยู่ด้วยกันนะครับผมส่วนสองตัวนี้เราน่าจะต้องไปหาสายพันธุ์ให้มันนะมันไม่ขึ้นรูปหัวใจนั่นเองเอาละครับผมว่าผมเปลี่ยนเป็น Fisherlight Ice ดีกว่านะครับผม ครับเราเปลี่ยนตัวเล่นบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปฟาร์มเวลก่อน พลังน้ำแข็งใช่ไหม นี่ตัวนั้นน่ะ ทีเดียวล้ม โอ้ยภาพสวยจัด ไม่ตาย นะครับนี่ level up รัวๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาอโลซอรัสเรานะครับผม ไปตีกับ พวกตัว Primal ทุกตัว Prime กันนะครับผมอ้าวเรา artifact ไปเก็บก่อน เดี๋ยวเรา artifact ไปเก็บก่อนนะฮะ ผมว่าเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเรามาทำที่ฟักไข่สำหรับไอ้พวกตัวนี้กันดีกว่านะครับผม เอาแหละผมเอา artifact มาเก็บก่อนนะฮะ ไหนดูซิเราสามารถ craft ของบอสได้หรือเปล่านะครับผมเราได้ artifact มา boss essence ขาด boss essence ต้องไปกำราบบอสนั่นเองนะฮะ แล้วก่อนอื่นตัวนี้เติมยาก่อน ไข่ถือว่าปั๊มง่ายมากเลยดูดิออกมาแบบปึ๊ดๆเลยอ่ะ โห เด้งโชว์อีก แล้วเราปล่อยให้พวก apex พวกนี้มันออกไข่ไปนะครับผมถ้าไม่ได้ผลเราก็จะเอา apex อโลพวกนี้นะครับ ไปเอาไข่ ครับ เอาแหละ ไปเดี๋ยวผมพาไปฟาร์มเลเวลกันนะฮะ ตัวนี้มี primal ด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นี่ไง เลือด7 ล้านกว่าเอางี้เดี๋ยวเราจะฟาร์มตั้งแต่ปากทางเข้านะครับผมมายันสุดเลยจนเราจะเข้าปะทะกับ Prime ตามมาเลย ตัวแรกจัดการ นั่นโดน หวังว่าจะได้เลเวลเท่าๆกันนะครับผม ไปเลย พอได้เปล่า โอเค บั๊กเหรอ อันนี้เลือดเท่าไหร่เลือด600,000กว่าแล้วแล้วก็ที่เหลือก็ damage นะครับผม ผมปั๊มเลือดพวกมันก่อน คือถ้าพวกนี้ตายก็คือตายเลยนะครับผม โอเคมาดูการโจมตีกันนะครับผมตอนนี้โจมตีอยู่ที่ 90,000% 40,000% แล้วก็ 60,000% นะฮะ กัดเลย นั่น นี่ติดต้นไม้ มาตามมา ถึงไพมอลแล้วครับน้อง อ้าว คือเมื่อกี้ไฟดับอ่ะ เดี๋ยวผมมา เอาเป็นว่าในเมื่อไฟดับแล้วก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกัน part หน้าครับขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะครับผม นะ part หน้าเดี๋ยวเราจะไปเตรียมจับสัตว์โหดๆกันดีกว่านะครับผมนี่ไข่ออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์พวก Primal ด้วยนะครับ ไปเก็บของนะเองนะฮะ ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นไงเหรอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมครับ รักนะครับจุ๊บๆ